สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกคนทุกท่านครับ วันนี้เจอเจอกับผมเดนัทเทพบอลครับ เราเจอกันวันนี้ต้องบอกว่าแม่โปรแกรมฟุตบอล สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เข้มข้นเสียเหลือเกินครับ แน่นอนครับบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับ อยู่ที่รายการฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมสุดท้าย นัดที่ สอง ครับ สนามแรกครับจะเป็นแอสตันวิลล่าครับเปิดบ้านรับการมาเยือนครับของทางด้านเปแอสเชครับ ส่วนสนามที่สองเนี่ยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้คอฟุตบอลไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนครับ และก็แน่นอนครับวันนี้เจอเจอกันมาตรงนี้ครับ เหตุผลของฟุตบอลมันมีอยู่แล้วครับสำหรับ สอง ทีมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนวันนี้ สมควรเลือกเชียร์ทีมไหนดี คลิปนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นแล้วพร้อมแล้วไปลุยกันได้เลยครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดที่ สอง ในค่ำคืนวันนี้ครับก็กลับมาที่บ้านของแอสตันวิลล่าบ้างครับ วันนี้พวกเขาจะเปิดบ้าน รับการมาเยือนครับของลีกเอิงฝรั่งเศสอย่างเปแอสเชนั่นเองครับสำหรับคู่นี้จากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนวันนี้ครับเปแอสเชเนี่ยพวกเขายังมองว่าเหลื่อมๆอยู่เล็กน้อยครับวันนี้เนี่ยถ้าบุกมาเสมอตัวชาไปข้างหนึ่งครับแต่หากเปแอสเชบุกมาย้ำแค้นได้เนี่ยก็ได้เฮกันแบบเต็มๆคู่นี้เท่าที่นัทเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาครับค่ำคืนวันนี้ในมุมมองส่วนตัวของนัทยังเชื่อว่าวันนี้ครับเปแอสเชเนี่ยจะบุกมาย้ำแค้นได้อย่างแน่นอนครับเจ้าถิ่นอย่างแอสตันครับวันนี้ได้เปรียบผู้เล่นในบ้านก็จริงครับแล้วก็ผลงานในบ้านค่อนข้างดูดีด้วยเกมล่าสุดในลีกเองเนี่ยก็เอาชนะทางด้านของเซาแธมป์ตันไปถึงศูนย์ประตูต่อสามก็มีการพักนะครับตัวนักเตะสำคัญสำคัญไปหลายตัวเหมือนกันส่วนทีมเยือนอย่างเปแอสเชครับเกมล่าสุดนะครับก็เอาชนะทางด้านของแอสตันวิลล่าไปสามประตูต่อหนึ่งเนี่ยก็ได้พักกันแบบยาวๆเลยครับเพราะฉะนั้นวันนี้ความพร้อมของตัวนักเตะสมบูรณ์แบบนี้แล้วด้วยสไตล์การเล่นครับของเปแอสเชเป็นเกมที่แม้เกมแรกจะตุนมาก่อนถึงสองประตูแต่ในเกมนี้สไตล์ฟุตบอลที่เน้นเกมรุกเป็นหลักก็ยังเชื่อว่าจะเปิดหน้าใส่แอสตันวิลล่าอย่างแน่นอนที่เด็ดที่ขาดครับยังเชื่อว่าวันนี้ยังเป็นทางด้านของเปแอสเชที่ดูดีกว่าจริงๆเพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้เปแอสเชครับจะบุกมาย้ำแค้นได้อย่างแน่นอนครับ หนึ่งคู่ในค่ำคืนวันนี้ครับกลับมาที่บ้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์บ้างครับเปิดบ้านรับการมาเยือนครับทีมจากลาลิก้าของสเปนครับอย่างบาร์เซโลนานั่นเองครับสำหรับคู่นี้ก่อนเกมจะเริ่มจากแนวต้านเนี่ยก็ยังคงเป็นทางด้านของบาร์เซโลนาครับที่ถูกมองว่าดีกว่าวันนี้บุกมาเนี่ยบังคับชนะเท่านั้นครับสำหรับคู่นี้เท่าที่นะเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาค่ำคืนวันนี้ครับยังคงเชื่อว่าบาร์เซโลนาครับจะบุกมาย้ำแค้นดอร์ทมุนด์ได้ครับวันนี้ให้เลือกมองบาร์เซโลนาได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างดอร์ทมุนด์ครับวันนี้จะได้เปรียบผู้เล่นในถิ่นของตัวเองก็จริงและสถิติในบ้านก็ถือว่าดอร์ทมุนด์เป็นทีมหนึ่งครับที่ในบ้านเนี่ยสู้ได้อย่างสนุกกับทุกทีมแล้วก็สู้ได้ทุกทีมจริงๆแล้วก็เกมแรกเนี่ยเป็นบาร์เซโลนาที่ตุนไว้ก่อนถึงสี่ประตูครับด้วยการที่เอาชนะมาก่อนสี่ประตูต่อศูนย์วันนี้เนี่ยนัดพูดแบบนี้แล้วกันครับเหตุผลของฟุตบอลแบบนี้ครับดอร์ทมุนด์เนี่ยเอาจริงนะ ความหวังเนี่ยลิบหลี่ครับวันนี้แม่เกมแรกโดนไปเยอะเสียเหลือเกิน แล้วก็ในเกมล่าสุดเนี่ยนะครับในลีกดอร์ทมุนด์สู้ได้สนุกครับกับบาเยิร์นมิวนิกแต่ว่าถือว่าเป็นงานหนักเลย เก้าสิบ นาทีเนี่ยบดกันครับแบบสุดๆเสมอกันไปสองประตูต่อสองส่วนทางด้านบาร์เซโลนาครับเกมล่าสุดในลีกเนี่ยก็เจองานง่ายครับไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับไม่ได้ใช้พละกำลังเท่าไหร่เลยนะครับบุกไปเอาชนะทางด้านของเรกาเนสมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งวันนี้แม้เสียเปรียบด้วยการรับบทมาเล่นเป็นเกมเยือนบวกกับแม้เกมแรกจะตุนไว้เยอะเล่นภายใต้วันนี้เรียกว่าไร้แรงกดดันนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วสไตล์การเล่นของบาร์เซโลนายังเป็นทีมที่เน้นในเรื่องของเกมรุกเป็นหลักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้แม่เปิดเกมรุกใส่อยู่แล้วครับสำหรับบาร์เซโลนานะครับก็วันนี้ยังเชื่อว่าบาร์เซโลนาดีกว่าครับและจะบุกมาย้ำแค้นได้เป็นเกมที่สองด้วยความมุ่งมั่นครับวันนี้มองทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาได้เลยครับ ปิดท้ายกันที่คู่ ปิดท้ายกันที่คู่ที่สามประจำค่ำคืนวันนี้ครับก็เป็นฟุตบอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกครับที่หยิบยกมาฝากกันครับเชียงรายยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของราชบุรี เอฟ ซี ครับสำหรับคู่นี้จากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างใกล้เคียงเลยนะครับทีมเยือนอย่างราชบุรีครับบุกมาดูเหลื่อมๆเล็กน้อยครับวันนี้ถ้าจบเสมอตัวชาแต่หากราชบุรีบุกมาและเอาชนะเชียงรายได้ก็ได้แบบเต็มๆครับสำหรับคู่นี้แนวต้านแบบนี้นะไปดูฟอร์มไปดูอะไรมาแล้วนะครับทำการบ้านมาแล้วนัดมองว่าวันนี้เลือกข้างค่อนข้างยากแต่ในมุมมองของนัดนะนัดมองว่าเจ้าถิ่นครับอย่างเชียงรายวันนี้ในบ้านไม่แพ้นะแต่ว่ามีกระแสหนึ่งที่สวยกว่านั้นต้องบอกว่าอย่างนี้ครับทั้งสองทีมเนี่ยผลงานโดยรวมจากช่วงห้าเกมที่ผ่านมาค่อนข้างใกล้เคียงครับเจ้าถิ่นอย่างเชียงรายเกมในบ้านก็ดีผลงานโดยรวมห้าเกมหลังสุดก็ดีเหมือนกันครับราชบุรีเนี่ยวันนี้ภาพรวมก็ดูดีครับจากช่วงห้าเกมหลังสุดแต่ว่าวันนี้ก็เสียเปรียบด้วยการรับบทเล่นเป็นเกมเยือนแต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับสองเกมหลังสุดของราชบุรีเนี่ยพวกเขายิงไปถึงสิบสี่ประตูแนวรุกตอนนี้ต้องบอกว่ามีความมั่นอกมั่นใจเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยเอาจริงครับเปิดเกมใส่การมีโอกาสผลิตสกอร์ด้วยกันทั้งสองทีมนั้นมองว่า สองถึงสาม ประตูครับมีให้เห็นแน่นอนครับมองบนเต็มเกมได้เลยสำหรับไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกค่ำคืนนี้ส่วนใครอยากได้เพิ่มเติมมากกว่านี้ครับก็มาเจอเจอกับนัดในชมรมได้เลยยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขขอให้พี่ทุกท่านโชคดีครับ